รชาวไทย ด้วยพระเมตตาและความห่วงใยเอื้ออาทร ทรงปัดเป่าความทุกข์ร้อน ความยากไร้ให้มีอาชีพ มีรายได้ ให้การส่งเสริมการทอผ้าไหม ค่อยๆเติบโตจนสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง
น่าปลื้มใจที่ขณะนี้ชาวไทยและชาวต่างประเทศ หันมานิยมศิลปะหัตถกรรมเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ โดยเฉพาะผ้าที่ทอด้วยมือ ซึ่งหากเราร่วมมือกันศึกษาอนุรักษ์ และพัฒนาสิ่งทอของเราให้มีคุณค่ายิ่งยิ่งขึ้น ศิลปะหัตถกรรมเหล่านี้ ก็จะสืบทอดเป็นมรดกชิ้นงามทางวัฒนธรรมไปจนถึงลูกหลานของเราในอนาคต
คือจุดเริ่มต้นคือรากฐานแห่งสายใยไหมที่ถักทอความเป็นไทยให้เหนียวแน่น ร้อยใจไทยทั้งแผ่นดิน ได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และยังคงจารึกไว้ถึงน้ำพระราชฤทัยอันมากล้น แม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงอนุรักษ์ฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่น และทรงฟื้นคืนมรดกศิลป์ไทยให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในทุกก้าวแห่งพระราชจริยวัตรจากเหนือจรดกลางอีสานและใต้ ทุกภูมิภาคของประเทศ พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นว่า ผ้าที่ทอมือจากชาวบ้านนั้น เต็มไปด้วยเรื่องราววัฒนธรรมและความหวัง ดังนั้นพระองค์จึงได้มีพระราชประสงค์อันแน่วแน่ ที่จะทรงฟื้นฟูและส่งเสริมการทอผ้าไทยพื้นถิ่น ให้กลายเป็นอาชีพเสริม เป็นอาชีพหลัก และอาชีพแห่งศักดิ์ศรีของลูกหลานไทย พระองค์ทรงงานอย่างไม่ทรงรู้เหน็ดเหนื่อย ทรงติดตามงานอย่างต่อเนื่อง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานในชุมชนต่างๆ เพื่อทรงสอบถามทุกสุขและทอดพระเนตรสภาพความเป็นอยู่ของราษฎรด้วยพระองค์เอง เวลาของการทรงงานเป็นไปอย่างยาวนาน จากเช้าจรดค่ำจนถึงดึกดื่นหรือค่อนสว่าง พระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังกล่าวเป็นเวลานานหลายปี ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ส่งผลให้ผ้าทอมือของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและต่างประเทศ ครอบครัวชาวนาชาวไร่จึงได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปพร้อมกัน พระองค์ได้พระราชทานหนทางในการประกอบอาชีพสร้างชีวิตใหม่แก่ราษฎร เพื่อเป็นมรดกแห่งแผ่นดิน โดยเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2519 ทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารได้เรียนรู้พัฒนาและสร้างรายได้จากงานหัตถกรรมและศิลปะท้องถิ่น โดยเฉพาะการทอผ้าไหมที่ทรงผลักดันให้ก้าวไกลจากเรือนทอพื้นบ้านสู่งานผ้าไหมแฟชั่นระดับนานาชาติ เหนืออื่นใด ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวโลกต่างประทับใจในพระสิริโฉมอันงดงามและฉลองพระองค์ผ้าไทยที่ทรงเลือกสรรอย่างวิจิตรลวดลายสีสันและเนื้อผ้าเหล่านั้นไม่ใช่เพียงเพื่อความงามแต่นี่คือพระราชดำริอันลึกซึ้งที่จะยกระดับภูมิปัญญาชาวบ้านให้เป็นที่ประจักษ์ ทรงใช้ฉลองพระองค์เป็นเครื่องสะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นไทยทั้งในประเทศและบนเวทีโลก โดยในปีพุทธศักราช 2503 เมื่อครั้งโดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปทรงเจริญพระราชมัยตรีกับนานาอารยประเทศ ทรงคิดค้นชุดประจำชาติสำหรับสวมใส่ในโอกาสต่างๆโดยทรงนำผ้าไหมไทยผ้าไทยและผ้ายกต่างๆมาประดิษฐ์ตกแต่งตัดเย็บเพื่อแสดงถึงความเป็นไทยมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละชุดอย่างงดงาม การปรากฏพระองค์ในประเทศต่างๆเพื่อผูกสัมพันธไมตรีทั้งในระดับราชวงศ์รัฐบาลและผูกใจประชาชนทั่วไปแล้ว พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงยังก้องกังวานไกลถึงต่างแดนว่า ทรงเป็นราชินีผู้ทรงพระสิริโฉมแห่งสยามประเทศ และที่เห็นอยู่นี้คือชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8แบบ ได้ก่อกำเนิดขึ้นก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานให้แก่สตรีไทยสวมใส่เป็นชุดประจำชาติอันเป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยอย่างชัดเจนมาจนถึงทุกวันนี้ ผลจากสายพระเนตรอันยาวไกลและพระมหากรุณาธิคุณทำให้ผ้าทอมือกลายเป็นมรดกทางเศรษฐกิจเป็นรากฐานของความภาคภูมิใจที่ไม่เพียงยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนาชาวไร่แต่ยังสืบสานวิถีไทยให้คงอยู่เพื่อส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยพระอัจฉริยภาพอันล้ำลึก ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงถักทอสายใยไหมให้ร้อยใจไทยทั้งแผ่นดินให้ความเป็นไทยมีชีวิตและมีศักดิ์ศรีภายใต้ร่มพระบารมีแม่ของแผ่นดินผู้ทรงเป็นนิรันดร์แห่งมรดกศิลป์ไทยตลอดไป